สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมารวมชุดเด่น ล่างชนเด่นล่างในทุก อี พี ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มพิจารณากันดูนะครับ มาดู รวมชุดเด่นบนล่างนะครับ ก่อนจะคัดสรร อี พี ที่หนึ่งนะครับ เป็นสูตรแต้มล่างนะครับ ชุดเด่นอยู่ในวงกลมนะครับ โดย อี พี ที่สองนะครับจากสูตรจับคู่สองล่างในชุดที่หนึ่ง เด่นสุดคือตัวนี้นะครับ สามแปด ในวงกลม เผื่อใครมาไม่ทันก็ดูสูตรรวมทั้งหมดเลยถ้าใครอยากเห็น ที่มาของตัวเลขที่มาของสูตรก็ไปดูใน อี พี นั้นๆนะครับกดที่ชื่อช่องเลยนะครับ กดที่ชื่อช่องสูตรไทยห้าหกและกดคำว่าวิดีโอก็จะเห็นคลิปทั้งหมดนะครับกดสองอย่าง เห็นที่ไปที่มาของตัวเลขนั่นเองนะครับ อี พี ที่สาม สองตัวล่างชุดที่สองนะครับเด่นสุดอยู่ในวงกลมนี้ สามแปด สามเก้า สามเจ็ดนะครับ อี พี ที่สี่ สูตรมาครบสองตัวล่างชน เก้าสูตรวัดดวงเลยในใน มาครบในชุดที่หนึ่งนะครับ ชนได้สี่ตัวหนึ่งสาม หกเจ็ด จับคู่นะครับได้เด่นอยู่สองชุดนี้นะครับ สามเจ็ดและหกหก ต่อไปเป็น อี พี ที่ห้านะครับสูตรมาครบล่างในชุดที่สองชนกันสามสูตร คัดสูตร ซี หนึ่ง อี สอง และ เอฟ สาม มาเทียบชนนะครับ ได้ชุดเด่นในวงกลมนี้นะครับ สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่สี่ และหกหกนะครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่หกนะครับสูตรมาครบล่างในชุดที่สาม เป็นกันสามสูตรนะครับ ดี สี่ อี สาม เอฟ หนึ่ง นะครับชนกันไป ชนกันทั้งแปดตัวเลยนะครับเมื่อมาจับเทียบชนแล้วก็จะได้ตามนี้ คัดเด่นด้วยสองสูตรนี้ ก็จะได้ชุดเด่นในวงกลมนะครับสองหก สามห้า สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด สี่สี่ ห้า และหกหกนะครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ สูตรมาครบนะสูตรมาครบล่างในชุดที่สี่นะครับ ใช้ E E หรือ F เนี่ย อี สี่ แล้วก็ เอฟ สอง นะครับ ชนกัน สองสูตรนี้ชนกันได้แปดตัวนะครับ แล้วก็ใช้สองสูตรนี้ชุดสูตรเด่นล่าง A และแต้มล่างนะครับ เทียบชนก็จะได้ชุดเด่นในวงกลมนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง แปด สาม เก้า หก หก สอง หก และสาม เจ็ด นะครับ ต่อไปเป็น อี พี ที่แปดนะครับ สูตรสองตัวล่างตรงในชุดที่หนึ่งใช้หลักสิบล่างหกสูตรนะครับหกสูตร แล้วก็ หน่วยล่างหกสูตรนะครับ วัดดวง ใช้ เฉพาะชุดเต็มเลยนะครับ ชนหกสูตรสามเจ็ดแล้วก็ชน หน่วยล่างชนหกสูตรสามเจ็ดแปดเก้านะครับเมื่อจับ คู่ก็ได้ตามนี้แล้วก็คัดด้วยเด่นล่างและก็แต้มล่างนะครับ ก็จะได้เด่นสุดในวงกลมสามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดสามนะครับ ต่อไป อี พี ที่เก้านะครับ เป็นสูตรสองตัวล่างตรงในชุดที่สอง สิบล่างชนเด่นสี่สูตร วัดไปที่สูตร E นะครับ E หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรชนได้ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สี่ และก็สูตร หน่วยล่างชนสี่สูตร D สอง E สอง E สาม E สี่ นะครับ ชุดที่สอง ในหน่วยชนศูนย์ สี่สูตรสาม ศูนย์ สาม หกนะครับเมื่อจับ คู่ก็ได้ตามนี้นะครับ ใช้เด่นล่างคัดนะครับ เด่นล่างแล้วก็แต้มล่างของเรา จะได้เด่นอยู่สองชุดนี้สำหรับสูตรนี้ อี พี นี้นะครับสองหกกับสี่หก ต่อไปเป็น อี พี ที่สิบนะครับ อี พี สุดท้ายของล่างนั่นเอง เป็นสูตรพิเศษนะครับใครอยากเห็นวิธีการคำนวณ ให้ไปดูในสูตรพิเศษ พิเศษบนหรือพิเศษล่างจะสอนวิธีคำนวณไปในตัวนะครับ สูตรพิเศษล่างสามสูตรก็ได้ตามนี้นะครับสิบล่างสอง สาม แปด เก้าหน่วยล่างสาม สี่ เจ็ด จับคู่ได้ตามนี้นะครับใช้แต้มล่างและเด่นล่างเทียบชนก็จะได้เด่นในวงกลมนี้นะครับ สี่ชุดตรงแปด สาม เก้า สาม แปด สี่และสาม เจ็ดนะครับ รวมชุดรวมชุดเด่นบนล่างในวงกลมทุก อี พี นะครับในคลิปนี้ชมกันทั้งหมดแล้วนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ผมก็คัดมานะครับที่สูตรที่มันชนกันเด่นชนเด่นนั่นเอง เอาในวงกลมนั่นแหละมาชนในวงกลมอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ เก้าชุดนี้นะครับเลขล่างนะครับ จะมาชุดไหนนะครับ หนึ่ง เด่น ล่างต้องไม่หลุดสองแต้มล่างต้องไม่หลุดสองสูตรนี้ไม่หลุดก็จะ มันต้องมีแน่นอนอยู่ในนี้นะครับ ห้ามหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งจะไม่มีในวงกลมนี้นะครับต้องเลือกในวงกลมนะครับก็ต้องเลือกนอกวงกลมนั่นเอง ถ้าสูตรแต้มล่างเข้าและเด่นล่างเข้าสองตัวล่างก็จะอยู่ในวงกลมนี้แหละครับเก้าชุดนี้ ข้างล่างนะชอบสุดส่วนตัว ส่วนตัวแล้วล่างชอบอยู่สามชุดนี้นะครับ สองหก สามเจ็ดนะครับ สามแปดสามชุดนี้ส่วนตัวนะครับนัดสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะครับ แล้วแต่โชคของแต่ละท่านจะเลือกได้ตัว อันนี้เป็นตัวกันนะครับ กันเบิ้ล ถ้าเบิ้ลมาข้างบนล่างน่าจะมีน่าจะเป็นหกหกนะครับ รวมชุดเด่นบนล่างทุก อี พี นะครับก็ได้ตามนี้เก้าชุด และก็ชุดชอบส่วนตัวสามชุดนี้นะครับ ชุดชอบส่วนตัวสามชุดนี้แล้วก็ชุดกัน อีกหนึ่งชุดล่างคือหกหกนั่นเองนะครับต้องหกสามเจ็ดสามแปดและหกหกแค่นี้นะครับ สำหรับสมาชิกท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับชุดเด่นล่างก็ได้ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ